สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็ จะพามาชม วัด บ้านถ้ำนะครับ วัดบ้านถ้ำก็จะมีเอกลักษณ์คือ เป็นมังกรครับ เราจะพา ไปรอดท้องมังกรครับ เราจะเข้าไปฮะก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้มานานแล้วบันไดก็ไม่สูงเท่าใดครับ เวลาเปิดก็แปดโมงเช้าปิด ห้าโมงเย็นครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ วัดบ้านถ้ำท่าม่วง กาญจนบุรีเนี่ยครับ มาเที่ยววัดถ้ำเสือถ้ำเขาน้อย วัดบ้านถ้ำนี่แหละครับก็เป็นอีก ที่หนึ่งครับ ที่ เป็นจุดเช็คอินและสามารถมาเที่ยวได้ในถนนเส้นนี้ครับ ก็มีวัดถ้ำแฟด บ้านถ้ำ ถ้ำแก้วกาญจนา ถ้ำเขาน้อยเป็นถ้ำเท่านั้นฮะ มีคาเฟ่เยอะครับ ก็บันไดไม่สูงไม่ชันเท่าไหร่ฮะ เดินได้ ยังไม่มีอาการ หอบให้เห็น แต่ก็ เริ่มขึ้นชันเรื่อยๆฮะ เราก็จะมาดูกันเป็นแบบเรียวๆเลย แม่ ตอนนี้ขึ้น มาถึงที่พักแล้ว พักขาฮะเริ่ม เริ่มจะนั่นลงดูลองหันไปดูบรรยากาศรอบๆครับ เป็นภูเขาช่วงนี้หน้าฝน ก็จะร่มรื่นสวยงามนี่ฮะที่เราขึ้นมา เป็นไงบ้างครับ ไม่สูงมากใช่ไหม นู้นหน้าวัดฮะจะเป็นแม่น้ำแม่กลอง นี่ครับบรรยากาศ วันนี้เป็นวันธรรมดาวันศุกร์ ก็เลย ไม่มีผู้คนเท่าไหร่ฮะ ดีครับ เดินคนเดียว เริ่มหายใจแรงขึ้นแล้วครับ หายใจแรงขึ้นแล้วครับพี่น้อง แต่ยังไหวฮะ ทดสอบ กำลังขาและกำลังใจ ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วครับ มันจะมีข้างบนสุดสูงสุด อีกที่เขาสร้างใหม่ ก็สามารถขึ้นไปได้ครับ ตอนนี้เราจะเข้า ปางมังกรแล้วครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ปางมังกรบ้านถ้ำ นี่ฮะ การหอบรุนแรง ต้องพักยก ก่อนเข้าท้องมังกรครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง สวยงามครับ